เนี่ยเห็นเต็มตัวเลยครับเนี่ย
เต็มตัวเลย
เน็กจะโดดไป
ฟ้าตัว
แต่ตัวใหญ่มันก็คงจะไม่รอด นี่น่าจะมาแต่เล็กแล้ว
ตอนนั้นกูยังขึ้นมา กูกลับมาบ้านที่รักอะกูเห็นเขาอุ้มออกมา
มันเงา
ลอยนิ่งดี
อย่างนี้
ที่มันตกได้คน
คนน้อย
ประมาณเมตร
มองตรงนู้น
ใกล้ๆนี่
มันโผล่มาแค่หัว
ไอ้จักรมันลงทุกวันนี้เห็นตัวเลย
ไม่มีตังค์ซื้อ ไม่มีตังค์
ยังไม่เจอไง
ไม่มีตังค์ซื้อขนม
อ๋อเจอเมื่อคืนเหรอ
เกือบ7 โมงเช้าอ่ะ
อ๋อ7 โมงเช้า
ครับ
เห็นกี่ตัว
ไม่เห็นตัวเดียวเลยครับ
ตัวเดียว
ครับ
ตัวใหญ่ไหม
ประมาณกับกระขา
ก็น่าจะประมาณเมตร
ประมาณเมตรกว่าเลย
เมตรหนึ่ง แล้วตอนนั้นที่เจอมันอยู่ตรงไหน
ก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้เรือหลังมันมาเนี่ย ตรงกิ่งไม้เนี่ย
อ๋อ
ปลายไอ้ต้นมะขามเทศเนี่ย
เราเห็นขึ้นเป็นตัวเลยใช่ไหม
เป็นหัวมันขึ้นหัวมัน
เห็นหัวมันลอยอยู่
แต่น้ำมันใสเลยเห็นตัวมันอยู่ อย่าเห็นตัวอย่างเงี้ยแต่เห็นตัวมันอยู่ ไม่ค่อยตามมาเรื่อยๆมันเช้านี้ ที่แรกมาโผล่อยู่นี่ตรงขวดเนี้ย ขวดเบียร์เนี่ย พอไปมาเป็นนอนอยู่ใต้ต้นไทรนู่น พักนึงมันก็ออกมานี่ ออกมาปลายเล็กนี่
แล้วก็จะตรงเนี้ยที่ประชาชนบุกเข้ามาตรงเนี้ยเขาจะเอาทั้งซีปิดที่ของเขาไว้
ต้องล้อมรอบ
จะไม่ให้ประชาชนเขาบุกเข้ามาครับ
ต้องล้อมบริเวณรอบนี้ทั้งหมด
ทั้งหมดครับ
แล้วก็ตาข่าย
มาขึงรอบตรงเนี้ยบ่อนี้ไว้ครับ เพื่อที่จะ safety ความปลอดภัยคนใกล้ๆบริเวณใกล้ๆเด็กๆเข้ามา ครับประชาชน
เด็กมันปีนกันดาเนี่ย
เมื่อกี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะพี่
ผู้บริหารด้วยนะคะ
คุยเมื่อกี้ครับคุยเรียบร้อยครับ
เมื่อกี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะฮะ
เมื่อกี้เกิดปัญหาคือไฟในบ้านของเขานะครับ ตอนที่ช็อตตอนที่เราเจียนะครับ ไฟมันไม่มี safety cut ในบ้าน พอลงไปถึงปุ๊บ มันจะคือไฟจะตัดอัตโนมัติในตัวครับคือมันก็เครื่องมันจะ overload ของมันเอง มันตัดมันไม่มีการช็อต
แล้วต่อไปเราจะแก้ปัญหายังไงครับ
ตอนนี้ก็จะเอาตะข่ายหรือเอาอวนมาล้อมไว้ก่อนครับ ผู้จำกัดพื้นที่ให้มันไปไหนที่อื่น และที่เป็นที่ประชาชนเขามุดเข้ามาตรงรั้วนี่ครับก็จะ ทากสีมาตีปิดไว้ก่อนไม่ให้บุกรุกเข้ามาได้ไม่ให้คนเข้ามา คือไม่ให้เข้ามาบริเวณที่อันตรายเนี่ยครับ
แล้วระยะที่จะใกล้รั้วแล้วก็จะวางตะข่ายเมื่อไหร่
ก็เย็นนี้ครับตอนนี้กำลังไปซื้ออยู่ครับ
ค่ะโอเคยังไงก็ฝากนะคะ
ครับ
เพราะว่าเด็กเยอะอันตราย
ครับครับผู้ใหญ่ครับ
ต้องเขียนป้ายติดไปด้วยนะคะ